สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนประจำวันกันในเช้ามืดวันอังคารที่ 8 ตุลาคมกันนะครับพี่น้องวันนี้ โดยในวันนี้เรามาลุ้นฝนกันนะครับพี่น้องลุ้นฝนกันทางตอนบนนะฮะจากแนวสอบของลมนะฮะ สำหรับทางตอนบนอย่างภาคอีสานล่างบางจังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออก ว่าจะได้น้ำสักหนึ่งกระมังหรือไม่นะครับ ส่วนพื้นที่ภาคใต้นั้นวันนี้ก็ยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านก็มีฝนต่อเนื่องครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับพี่น้อง และจากภาพก็เป็นโมเดลความกดอากาศนะฮะ MSLP หรือความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเล เมื่อวานนี้นะอันนี้เป็นของเมื่อวานคือวันที่ 7 ตุลาคม เดี๋ยวพี่น้องหลายท่านสงสัยเอามาให้ดูทำไมนะฮะเอาเมื่อวานมาให้ดูทำไมใช่ไหมครับ ก็เพื่อจะให้มีความเข้าใจในสภาวะอากาศเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับพี่น้องสำหรับ FC หน้าใหม่นะฮะ โดยพี่น้องจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะฮะการเคลื่อนลงมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากแผงหรือแนวเส้นไอโซบาร์ที่แสดงความแรงของความกดอากาศนั้นนะฮะ แทงลงมาแบบตรงๆเห็นไหมครับพี่น้องแทงลงมาตรงๆ เข้ามาในพื้นที่อีสานตามลูกศรนะฮะซึ่งทั้งนี้ก็จะส่งผลให้กระแสลมระดับล่างหรือลมมรสุม ตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดตามหลังมวลอากาศมาทุกครั้งนั้นทำมุมแคบนะครับ จะทำมุมแคบแล้วก็พัดข้ามส่วนใหญ่ลมเขาก็จะพัดข้ามเส้นกดอากาศระดับความเย็นเข้ามาเห็นครับ เมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้เนื้อลมมรสุมก็จะอมแต่ความเย็นนะฮะความแห้งไหลเข้ามาในประเทศไทยของเราเป่าความชื้นให้หดหายไปมักจะไร้ฝนยกตัว ตกยากนะครับ มักจะไร้ฝนยกตัวขึ้นนะฮะตกยากนะฮะในขณะที่ไปดูของเช้าวันนี้กันครับพี่น้อง เช้าวันนี้เราจะเห็นมวลอากาศเย็นที่ขยับเคลื่อนลงมานะครับพี่น้องแรงพอๆกับเมื่อวานเลยนี่ครับนั่นก็คือไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศในระดับความกดอากาศสูงเส้น 1012 นะฮะปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ไว้ทั้งหมดเหมือนเมื่อวานนั่นแหละครับเกณฑ์เย็นนะฮะเกณฑ์เย็นเริ่มต้นที่เส้น 1014 ยังคงครอบคลุมอยู่พื้นที่ภาคกลางราบลุ่มนะฮะติดกับกรุงเทพมหานครนะครับ โดยเส้น 1016 ก็ยังตกอยู่พื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ชายแดนอีสานตอนบนนะฮะ ระดับเกรเดียนของไอโซบาร์หรือความแรงของมวลเย็นก็ยังคงเหมือนเมื่อวานนะครับพี่น้องเห็นไหมครับคล้ายๆเดิมเลยแต่วันนี้มีเพิ่มเติมฮะ เพิ่มเติมยังไงนั่นก็คืออะไรครับพี่น้องนั่นก็คือพี่น้องมองทิศทางการเคลื่อนลงมาของแนวเส้นไอโซบาร์ วันนี้นะครับไม่ได้ทิ้งดิ่งเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่จะแผ่หรือย้วยออกไปทางด้านขวามือลงทะเลจีนใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับย้วยแผ่กระจายออกไปทางนั้น นะฮะ ซึ่งก็จะทำเป็นยังไงครับก็โดยในภาพถัดไปเมื่อความกดอากาศสูงพื้นที่นะฮะเพื่อความ มีลักษณะเช่นนี้นะฮะลงมาเป็นลักษณะเคลื่อนที่เป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลให้แนวการพัดของกระแสลมมรสุมที่ตามหลังมวลอากาศ มาเนี่ยนะครับ แล้วก็พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยของเราในวันนี้ เราก็จะเห็นว่าส่วนหนึ่งนอกจากจะพัดเหมือนเดิมก็คือเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือลงมาแล้วนะฮะ มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือกระแสลมมรสุมที่เหลือก็จะแปรเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออกนะฮะพัดทำมุมกว้างนะฮะขนานพัดขนานเส้นไอโซบาร์เข้ามาตามการเคลื่อนของมวลอากาศแผ่ขยายที่ลงไปในทะเลนั่นเองเห็นไหมครับ แนวลมไม่เหมือนเดิมนะฮะไม่เหมือนเดิมไม่ได้พัดข้ามเส้นนำความเย็นเข้ามาเป็นส่วนใหญ่เหมือนเดิมเสร็จแล้วลักษณะเช่นนี้ก็จะเกิดกระแสลมอมความชื้นนะฮะ จากในทะเลติดไม้ติดมือเข้ามาพัดเบียดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือตามลูกศรสีแดงนะครับ ซึ่งก็จะทำให้กระแส อากาศนะครับ กระแสอากาศยกตัวได้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองขึ้นได้จากอะไรครับได้ในพื้นที่ก็ได้จากแนวสอบของลมสองทิศทางนั่นเองมันเบียดสอบกันนะครับ ขณะเดียวกันในวันนี้ก็จะมีตัวช่วยด้วยนะครับพี่น้องตัวช่วยตัวเสริมความชื้นเห็นไหมครับทางด้านขวามือนั่นก็คือการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นมาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางพอดิบพอดีเลยพี่น้องตามวงกลมที่มี ลมหมุนทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะฮะ แต่ทั้งนี้นะครับพี่น้องทั้งนี้ด้วยความแรงนะฮะด้วยความหนักของความกดอากาศสูงที่เข้ามาในพื้นที่ยังอยู่ในเกณฑ์เย็นนะฮะก็คือในระดับ 1,014 ขึ้นไปนะฮะวิ่งขึ้นขึ้นลงลงสวิงอยู่อย่างนั้นแหละครับ การที่กระแสอากาศจะดันไอน้ำความชื้นให้ยกตัวขึ้นไปควบแน่นเป็นน้ำแข็งก้อนโตๆบนชั้นบรรยากาศสูงๆกลายเป็นฝนเยอะๆนั้นก็จะไม่ได้ฮะไม่ได้ตามชอบใจนะครับเพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าถูกลมหนาวกดหัวอยู่นั่นเองนะฮะปริมาณฝนส่วนใหญ่น่าจะออกมาทรงเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ยกเว้นบางพื้นที่นะครับ บางจังหวัดที่จังหวะแนวปะทะ 1,010 ถึง 1,012 เนี่ยเขาสวิงถอยกลับมาในช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรแบบนี้ขึ้นมาจากพื้นที่ภาคใต้พอดีแล้วก็พอดีกับลมสอบอันนี้ก็จะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้แต่ก็ต้อง แม้จะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้ในบางพื้นที่แต่ก็ต้องเจออะไรครับเจอฟ้าคะนองลมกระโชกเป็นเอฟเฟกต์ประกอบด้วยนั่นเองนะครับสำหรับบางพื้นที่ ดังนั้นพี่น้องที่ยังมองหาฝนช่ำๆอยู่แล้วต้องรอหลังจากนี้ก็คือวันที่เส้นไอโซบาร์เกณฑ์กดสูงในระดับ 1,012 กลับขึ้นไปนอกพื้นที่ประเทศไทยของเราก่อนนะฮะ ทยอยขึ้นไปสูงๆนะครับยังไม่ได้ป้วนเปี้ยนอยู่แถวประเทศไทยก่อนจะถึง ก็จะเริ่มมีฝนตกกระจายได้ดีกว่านี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนนะฮะช่วงวันที่ 15-16 ไป เหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อวานนะจำกันได้ไหมครับการเคลื่อนของมวลอากาศนะฮะมันยังคงแรงอยู่ฝนน่าจะกระจายตัวได้ดีในพื้นที่อีสานนะฮะ แต่ทั้งนี้ลมก็ต้องออกทรงนี้ด้วยนะครับฝนถึงจะเข้าเป้านะครับพอเข้าใจนะครับ โดยพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้มีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับพี่น้องจากแนวสอบของลมมรสุม2ทิศทางเช่นกันนะฮะด้วยกำลังอ่อนตามเส้นคู่สีดำ ส่วนแนวลมมรสุม หรือลมระดับล่างพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงครับ โดยที่ภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนนะฮะวันนี้ยังคงออกทรงเดิมนะครับพี่น้องนั่นก็คือพัดเป็นแพใหญ่ปกคลุมพื้นที่บ้านเรานะฮะในทุกภาค ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะทางลมก็เป็นทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือ แนวลมการพัดของ ลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้ ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อการขยับนะฮะของมวลอากาศและการพัดของกระแสลมคู่ขนานที่เป็นปัจจัยตัวแปรกำหนดทิศทางลักษณะอากาศบ้านเราเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานบนนะฮะวันนี้ฝนก็จะยังคงไม่ค่อยมีหรอกครับ อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะถูกไอโซบาเย็นเข้าปกคลุมนั่นเอง โดยวันนี้จะมีฝนตามแนวสอบของลมระดับล่างนะครับพี่น้องนั่นก็คือพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกก็เยอะหน่อยแล้วก็อีสานล่างบางส่วนในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ก็มีฝนโดยทั่วไปจากร่องมรสุมครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงนะครับใน 7 โมงเช้าของวันนี้วันที่ 8 ตุลาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 9 ตุลาคม พี่น้องมองภาพรวมของแบบจำลองคร่าวๆก่อนตามฟอร์มนะฮะ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ภาคเหนือนะฮะ heat map หรือการพาความร้อนฮะยกตัวเป็นสีฟ้าจางๆส่วนใหญ่นั่นก็เป็นลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ สลับแดดนะฮะฝนน้อยมากนะครับอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็อีสานตอนบนนะฮะทั้งภาคนะฮะก็อาจจะตกโปรยปลายได้แถวๆที่เห็นในโมเดลก็น่าจะแถวๆจังหวัดน่านนะครับประมาณนั้น แล้วก็ถัดไปก็เป็นแบบจำลองคาดหมายอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นนะฮะทั้งประเทศประจำวันนี้วันที่ 8 เนี่ยครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือนะฮะช่วงเช้าอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 21-23 องศาเซลเซียสตกบ่ายอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศานะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศไม่ค่อยเย็นแล้วนะครับ <laughs> ในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 23-24 องศาเซลเซียสแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง60%ของพื้นที่และตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง60%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ถึง70%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ช่วงเช้านะครับอากาศเย็นนะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 16 ถึง 22 องศาเซลเซียสและก็จะมีฝน ฟ้าคะนอง10%ถึง20%ของพื้นที่ตกได้ลาวใต้นะครับบริเวณแขวงเซกองอัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรฮะฝั่งอันดามัน ทั้งตอนบนและก็ตอนล่างนะครับคลื่นก็ยังคงสูงไม่เกิน1เมตรในวันนี้สวัสดีครับ